สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมมาแล้วหลังจากที่หายไปนะฮะก็ขอโทษทีนะครับผมที่ไม่ได้เข้าไปเล่นเลยแต่ทีนี้ได้มาลองมีโหมดใหม่ด้วยนะฮะก็ Capture the Flag นะครับผมก็ถ้าให้แปลงตรงคือยึดธง นะฮะแต่ว่า <laughs> ก็เลยไม่เป็นเนี่ยรอบแรกเลยนะฮะผมเพราะฉะนั้น ตามสภาพนะฮะโอเคไปเข้าแมปดีกว่าเนาะ
เป๋า
มาแล้วเนี่ย
ไอ้กายกู assist ไปแล้วกาย
การห้ามทีมนู้นมา
กู assist แล้ว
เอื้อ
เอาพี่อาร์มรับด้วยพี่รับด้วย
ขโมยขโมยขโมย
เอื้อ
รับด้วย
ไอ้เชี่ยระเบิดระเบิดระเบิด
แล้วยังไงต่อ
ไปวิ่งตามดิ
ไม่รู้เอ้ยต้องเอาไปไว้ที่เดิมเนี่ยเหรอ
ไอ้เหี้ยใครปาแฟดเนี่ย
มันออกไม่ได้เปิดปูบิวไว้นี่หว่า
บอย
กระเป๋าพี่
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เอ้ยทำดีทำดีทำดี
เฮ้ยเซ็กจัดเซ็กจัดไปเอาดิ
ไอโหมดนี้นี่คือยังไงยังเล่นไม่เป็น <laughs> นอกจากไอตีเฉย
เซ็กจัดเซ็กจัดเซ็ก เฮ้ยเซ็กจัดตัวลุมฟันหัวรอบนึง
มาจาก
วาซีเกตี
ไอ้กายไม่น่าเอา
ไอ้แม็ก
พี่แอมยังงงกับการเล่น
ไอ้แม็กแอซิดมาแม็กแอซิดมา
assist แล้วพี่อาร์มรับแล้วเออพี่อาร์มรับแล้ว
แล้วแมปนี้ตรงนี้วิ่งได้ด้วยเหรอ
ตัวไซดาเมลอ่ะแม็ก
ว่าแมปใหญ่เนี่ย
ได้อยู่เฮีย
ค่อนข้างดูกว้าง
ไอ้เหี้ยปลาแฟดนะ
โอ้โอ้เดี๋ยว Point Blank
ไอ้มาศึกมาศึกเร็ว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 
Point Blank นี่เหมือน CSGO แล้วเหรอ
นะ
ความเทพอะความเทพในการปีน
เจ็ดโกยังมีหมด
ไม่
Helmet protection.
ความเทพในการปีนบันไดอะเข้าใจใช่ไหม คือ
ผมยังงงกับ
ปีนบันไดโดยไม่ไอเนี่ยอะไรนะโดยไม่ต้องเอามือจับ
โอ้โหโคตรเท่
แล้วเอามือไม่แตะไง
ใจว่า
เฮ้ยเยี่ยมมากนะศึก
โอ้โห
ยิ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอแค่เนี้ย
ง
ใช่พี่ยาม
แค่นี้
เนี่ยมากัน <laughs> ต้องมากัน
กูวิ่งสำรวจแบบอยู่ว่าสงสัยแล้วปีนบันไดนี่เหมือน <laughs> เคาน์เตอร์เลย อ๋อ เอา
เฮ้ยเก่งดิ
เฮ้ยไม่โดน
โอ้โห เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเอาทำไมมันเยอะขึ้นวะทำไมคนมันเยอะขึ้น
ใครมาเอาไปวะ
แม็กมาตอนไหน
เฮ้ยพี่อ้าม
ลาก่อย มึงก็รู้ว่ากูหายไปนานแค่ไหนกูเล่นไม่เป็นแล้วเนี่ย
พี่อาร์มเราเล่นครั้งสุดท้ายก็ลงที่เราไปถ่ายคลิปกันแล้วแหละพี่
ยิ เฮ้ยเอ้ยที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่งเว้ย
อันนั้นครั้งสุดท้ายแล้ว
ไอ้ทีมน้ำเงินโหดโหดหน่อยดิ
ฮะ กูยังฆ่า
เข้า
โหดโหด
ใครไม่ได้
ได้ทาง
หน่อยดิ
ด้วยมีดเนี่ยกูยังฆ่าใครไม่ได้
นี้เหรอวะ
ไปซื้อมีดมา
มีดมันเล่นยังไงเนี่ย
ไม่มันเบาหรือเปล่าพี่
เล่นยังไงคลิกซ้ายคลิกขวาพี่
กูยังข้องใจแบบว่า
เชื่อผม
มึงฟันกูโดนแต่ฟันมึงไม่โดน ระยะเดียวกัน
มันร้อยมันร้อย
มาสึกเก็บไปแล้วครับมาสึกเก็บไปแล้วครับ
อุ้ยหัว ได้แล้ว
ได้แล้วหนึ่งคิว ได้แล้วหนึ่งคิว
โอ้
อ้าว
โอ้
อ้าว
เออ
อ้าว
ระเบิด
ไอ้แม็กมึงเดินไปโดนระเบิดทำไมวะ
What the fuck
แบบงงๆไม่งงแล้ว
เอ้ยแยกคนละทางแยกคนละทาง
หมอบเจอระเบิดให้หมอบไอ้เหี้ยกูหมอบไม่ได้เลย
Go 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 go
มาเข้ามาได้ทางเดียวสองทาง
บอยมาตาโฮ
นั่นไงข้างบน
อ้าว
โอ้ระเบิด
เอาตรงนี้ก็ได้เหรอ เอาไม่มาเอาไม่มาก็ไม่มาอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนลุมโดนลุม
เออ
เฮ้ยสวยงามสวยงามสิจ้ะ
อุ้ยแฟตแฟต
โอ้ยแฟดใครวะ
เอ้าสัมภาระอีไหนวะ
ลงมาแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ใครปาแฟดวะเหี้ย
เอ้ยอยู่นี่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 ตรงอยู่รูนี่แอบปัน
Go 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 เฮ้ยสิแกแปลกระเป๋าดิ
จ้าเอ๋ ไม่ได้ละจ้าเอ๋ไม่ใช่
นะนี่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 
จ้า
เอือ
เฮ้ย พี่เกณฑ์พี่มึงโหดจังวะ
โอ้เมื่อกี้ใครปาแฟดวะ
เดี๋ยว
ทำลายเพื่อนร่วมทีมด้วยนะ
เฮ้ยหนึ่งดอกคนหน่อยหนึ่งดอกกัน
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ก็มีเว้ยไปทางนี้ได้มาทางนู้น
แล้วทางนี้มันวิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งไปฐานฝั่งโน้นอะ
เอชเคเอ้ย พี่แอมพี่เขาเดินซ่อนแอบพี่ไม่เห็นแน่นอน
เอ้ย เออไม่หายากอ่ะไม่งดูงงๆไม่ชินไม่ชิน
พี่อาร์มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยใครแปลเฟดวะ
อุ้ย
โอ้ยปาระเบิดไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดฆ่าตัวตาย
โอ้ยใหญ่
เดินระเบิดตัวเอง
ระเบิดมึงเองเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงทาง
ไปแล้วแหละไปละ
ไอ้มาศึกสู้เขามาศึก
กลาง มาสึกวิ่งหนี
ไปคุมกันไปคุมกัน
นี่เงิน
ตกบันได
ไปละ
อ้าว
ไปแล้วด้วยนะทำไมต้องไป
นี่ เอ้ยไหนบอกไปไม่ไปได้อยู่ตรงนี้
โดนโดน
มาศึกยังไง
เอ้าตายหมดแล้วเหรอ
มันเหมือนวิ่งแบบวิ่งไล่จับอะพี่อามด่านนี้
ทางแม่ง
มันเหมือนไม่ได้เอานี่มากกว่ามันเหมือนมันฟันกันเล่นๆอ่ะ
เฮ้ยเจ๊ไม่ชนะแล้ว
ไปแม่ไปมึงไปก่อนแล้วมึงเวลมากอะ
อ่ะเยอะใช่ไหมอุ้ย
ดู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 อยู่นี่
อุ้ยโดน
เฮ้ยอะไรนักหนาใครวะ
น็อตหนึ่งเชือดหนึ่งมีด แตก
บอยซีเคดี
พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์ม
โอ้ยงงเอือ เอาหายไปไหนกันตั้งตี
เบา
หายก็หายกันหมดเลย
โดนระเบิดโดนระเบิดยัด
ระเบิดยัดหานะ
จะเก็บเงินซื้อมีดคู่สักหน่อย
ใครมาวะ
หมดแถวเนี้ย อุ้ย อ้าว
หน้ากากลูก
เฮีย
ดีเฮเกียร์ช่วยไว้แหม
พี่อาร์มมาว่ะ
ระเบิดแม่งเยอะ
หนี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 ซิกจับซิกจับหนีเร็วซิกจับหนีเร็ว
Chain Slugger.
ซิกจับยา หนี
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้กายกายสู้ๆกาย
วิ่งไปทีเบสเลยเฮียวิ่งไปทีเบสเลย
เบสอยู่ตรงไหนกูยังหาไม่เจอ
ไอ้กายวิ่งสับขาไปนักบอลเลย
วิ่งไปเลยเฮียวิ่งไปเลยวิ่งตาม
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
สับ
วิ่งไปดักวิ่งไปดัก
กายสับขากายเร็วสับขาเลยกาย
เดี๋ยว
เร็ว
ในเฮียเนี่ยดัก
กายสับขาเลยกายเร็ว
นี่ไงนี่แต่ละ
น่าจะมา
เดี๋ยว มาใช้คนเดียวไม่พอต้องลุมอุ้ย
สวย
ยื้อไว้
พี่บอยพี่บอยพี่บอย
เดี๋ยวเดือน121เดี๋ยว
Okay, let's go.
เอาตัวบวก
สวยงามพี่บอยพี่บอย
ตีนแตกเลย
พี่บอยไม่ตกปกติ
ลงเลยครับอย่างเงี้ย อ้าว
อุ้ยแมว
ใครเข้าไปกระเป๋า เอาอยู่ด้านหลังเนี่ยบอยซีเคซี
เฮ้ยบอยซีเคซีเจอกูอัง
Red team win.